안녕ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ twotwoo Channel นะคะ วันนี้ออกนอกสถานที่นะคะ อยู่ที่ icon siam ก็จะบอกว่ามี mission ต้องมาทำก็คือโมโม่นะคะ ตอนนี้จองคิวไปแล้วได้คิวที่เท่าไหร่คะ
เขาไม่ได้บอกคิวบอกว่าตอนนี้ 11:25จะได้ประมาณบ่าย 2หรือบ่าย 3
อ๋อ
จริงๆเป็นคิวที่ค่อนข้างเร็วนะ ปกติแล้วอะตอนแรกที่ทูไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอะคือคิวอะมันจะแบบ100กว่าคิวอะซึ่งแบบกว่าจะได้กิน4 โมงเย็นแต่ที่โมโม่ที่ icon siam อะคนค่อนข้างน้อย ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้คิวเข้าไปกินแล้วตอนกี่โมงเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตนะคะ
Hours later.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วตอนนี้นะคะก็
ก็ได้คิวโมโม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
จะเดินไปโมโม่นะคะ อยู่ใหญ่ค่ะเฮ้ยจำทางไม่ได้เหมือนจะเดินผิดทางอีกแล้วคือโมโม่ที่ icon siam มันอยู่ชั้น 6 ชั้นอาหารใช่ปะที่มันเป็นแบบต้องเดินวนเป็นวงกลม แล้วนี่ก็คือเดินวนเป็นวงกลมครบรอบเลยจ้า อยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโมโม่ทุกคน ถึงโมโม่แล้วนะคะทุกคน
Hour later.
เนี่ยค่ะก็คือจบของคาวไปแล้วเดี๋ยวจะมาต่อของหวานแล้วแต่จะมารีวิวหน่อยก็คือคุณภาพ 10 10 10 เหมือนเดิมเลยทุกคนก็คืออร่อยมากคือปกติทัวร์ไม่กินเนื้ออยู่แล้วคือหมูก็นุ่มสามชั้นก็คือเลิศไข่ก็คือดีไม่คาวคงคุณภาพเช่นเดิมนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครจะมาทัวร์แนะนำสาขาสยามเอ้ยสาขา icon siam เลยเพราะว่ามันได้คิวเร็วคนไม่เยอะมากคือแบบสบายๆเลยก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ของหวานนะคะอันนี้ก็คือสั่งเป็นไอติมชาเขียวมานะคะ
ก็คือเริ่มอิ่มแล้วนี่ก็คือสามารถกินได้แค่ก้อนเดียวเท่านั้นจริง เหมือนเดิมทุกอย่างอ่ะก็คือเหมือนเดิม
เพิ่มเติมก็คือคิว
อ่ะทุกคนตอนนี้ทูก็กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาเป็นว่า mission วันนี้ก็คือถือว่า complete มาก ๆ เลยนะคะ กับการมากินโมโม่นะคะ ได้คิวเร็วด้วยนะคะ แล้วก็อิ่มมากเหมือนเดิม แล้วก็ที่นี่นะคะก็คือมาตรการของโมโม่ตอนนี้ค่ะ ก็คือเขาจะมีพนักงานนะคะ คอยเติมน้ำให้เราคอยหยิบผักให้เราก็คือเขาไม่ให้เราหยิบอะไรเองเลยนะคะเขาก็จะเสิร์ฟเราตลอดเลยค่ะไว้รอบหน้าจะพาไปกินของอร่อยอีกบอกเลยว่าเด็ดแน่นอน อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ทูด้วยนะคะ บ๊ายบาย